ใช้ตีคนเดียวแต่อันนี้
ยังไงนะ
โป้งโป่งโป่งโป้งเต่ง
เอาท่องๆกัน ปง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 เต
เต่ง
ง ปงปงเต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 งมงเตง
เต่งเฮ้ยอันนั้นมันทิ้ง
คือไปยืนข้างนู้นสิ
ปงปงทิ้ง
ครูบอกให้ยืนข้างนี้ค่ะ
อ่าได้
ต้องใช้มือซ้ายตีโน้ต
มันไม่เหมือนกันเนาะ
แล้วมันก็ต่างคนต่างหันหลังให้กันก็จะไม่เห็น
ทำนองทำนองอยู่ในหัวครับไม่จำเป็นต้องเห็น
หรือยัง ทำนองอยู่ในหัว อยู่อะไร
ปงปงเตง เตง
อ๋อไม่ใช่อะไรนะ
อ่า
เขาตี
เต่งเต่งเต่งทิ้ง
มือมือซ้ายโน้ต
เต่ง โป่งเต่งโป้งเต่ง เต่ง
เว้นตรงนี้
เว้นเว้นอันหนึ่งเว้นหนึ่งแก
เออเว้นต้องเว้น
ปง
อ๋อเว้นอันหนึ่ง
หนึ่ง
ปงทิ้งเออเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้
ขอโทษ
เอาละเว้ย
เว้นนิดนึงเว้นนิดนึงเออเว้นนิดนึงอ่าอ่าเอาใหม่จะได้แล้วจะได้
เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
ได้เลิกได้งานแล้ว
อ่าอ่า อ่าปงปง
หยุด หยุด
ทิ้ง
เอ
เอ๊
เอาอีกอ่ะเอาอีกอ่ะเอาอีกอ่ะอาจจะฟุกก็ได้เมื่อกี้
<laughs> เอาพิสูจน์พิสูจน์
เขาจะได้รู้ว่าไอ้แผนการสอนของเขา